โอ้โห ลึกมากเลยค่ะ ว่าจะผ่านมาได้ว่าจะล้างรถจะล้างดีหรือไม่ล้างดีคะเนี่ย ถ้ามีเวลาอาจจะล้างรถนะคะ เดี๋ยว ไปพบตอนต่อไปค่ะ ว่าจะได้ล้างรถไหม ลุยมาเนี่ยมีแต่ขี้โคลนทั้งนั้นเลยค่ะขี้โคลนลึกด้วยค่ะ จะมาล้างรถกันค่ะวันนี้สภาพดูไม่ได้เลย นี่ค่ะจะเอาน้ำตรงนี้น้ำในบ่อค่ะ ล้างรถ ไปค่ะ นี่เป็นปลานะคะ ปลา นี่ฝากไว้ตรงนี้ก่อน โอ้เนาะ ขอโทษนะคะ น่าจะมีอะไรตักเนาะ ที่ไหน ไม่ได้ถอดหมดเลย แดดร้อนค่ะ เอาแค่พอดูได้ก่อนค่ะ เพราะว่าหมดหน้าฝนแล้วต้องล้างรถสักนิดนึงค่ะ แต่ว่า ขี่กลับบ้านเนี่ย ก็ไม่รู้ขี้โคลนจะติดอีกหรือเปล่านะคะเนี่ย แต่ก็ล้างสักนิดนึงค่ะ อายเขา เหนื่อยมากเลยค่ะ แดดออก แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งคะ เหนื่อยมากเลย ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณ เอ่อ เอฟ ซี พี่ๆ ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ตลอดเลยค่ะ อ้าว ปลาอยู่นี่ค่ะปลา ปลา ไม่เหรอ
วันนี้จะพามาดูค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ เราเอากระดูกไปทิ้งที่บ่อล่างค่ะ อันนี้ ชิ้นนี้เป็นชิ้นเนื้อมันนะคะ เผอิญว่าลองมาตกปลาค่ะ ก็เลยแบบ ตกไม่ได้แล้วก็เลยวางไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนที่เป็นเนื้อแดงๆมันน่ะ โดนปลาตอดกินหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม ส่วนนี้มันจะเหนียวอ่ะ ปกติในส่วนนี้มันก็จะเหนียวอยู่แล้วอ่ะ แล้วนี่วัวแก่ค่ะ วัวที่อายุเยอะแล้วอ่ะ แก่จนล้มเองอ่ะ มันจะเหนียวขนาดไหนอ่ะ เนี่ย เนี่ย จับให้ดูเลยนะ ให้เห็นกันชัดๆเลย ก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ ให้ปลามันตอดกินเรื่อยๆ จะหมดไม่หมดหรือจะหมดวันไหนก็ ก็ไว้อย่างนี้นะคะ อุ้ยอย่าเพิ่งเวียนหัวกันนะคะ ขยับขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวตกน้ำตกบ่อ เพราะว่า มาคนเดียวค่ะ นี่ก็ลึกนะ น้ำเต็มบ่อเลย วันนี้ก็ได้หอยอีกแล้วค่ะ นั่นนั่นนั่นเห็นไหมคะ ปลามาตอดกินแล้ว เห็นไหม เห็นปลาไหม ดูที่ ชิ้นเนื้อขาวๆนะคะอย่าว่าชิ้นเนื้อเลยเนาะ เพราะว่าเนื้อส่วนที่แดงๆหมดไปแล้วอะ นั่นนะเห็นปะ ตามสบายนะ ปล่อยให้เขากินไปค่ะ เดี๋ยวแล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะตอนนี้ก็เย็นละ เอามาทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่เมื่อตอนกลางวันค่ะ ตอนนี้ก็ทั้งวันแล้วอะประมาณสี่โมงเย็นแล้วมั้งคะเนี่ย สี่โมงเย็น หรือใกล้ห้าโมงแล้วก็ไม่แน่ใจค่ะไม่ได้ดูไม่ได้ดูนาฬิกา ในป่านิดหน่อยเองค่ะก็ได้หอยกลับบ้านอีกแล้วอะ นั่นน่ะเห็นไหม ก็ปล่อยเขาตอดกินไปเรื่อยๆอ่ะ อืมนั่นไงนั่นไง มองเห็นปลาไหม ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้มีโอกาส เอ่อ ใส่ชุดว่ายน้ำลงไปว่ายน้ำในบ่อดีไหมคะ เนี่ย ใส่ชุดว่ายน้ำลงไปว่ายน้ำ ให้ เอฟ ซี พี่ๆทุกท่านได้ดูดีไหมคะ เอ้านี่นี่เสียงปลาได้ยินไหม มาตอดอีกแล้วค่ะ อ้าวติดลมแล้วค่ะติดลมแล้วไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ